ลูกตกบันไดลูก
แกล้งแมว
อี
แกล้งชี้ ชี้แม่งหนีแล้วขึ้นห้องแล้ว
อาชีจ๋าอาชีจ๋า
มีตังค์แม่มีตังค์ดิ
เฮ้ยอีหายเหมือนพยานดอก บักใครอ่ะ
<laughs> มึน
ไป แล้วดูเธอกัน
มันเฮ้เพราะเสียงดังนี่แหละ
มา มากูนี่ โอ้ยบักกายไปไหนตอนนี้ต้องกูนี่แหละ ไง ว้าวเรื่องต้องมาดูนะ บักกาย ตายต้อง ต้องกูเนี่ย
ฮ่าฮ่า
โอ้ย โอ้ย โอ้
โอเคก็เหนื่อย
ย
กูเจ็บท้อง
จมูกบานเหลือเกินคุณนี้
โอ้โหไอ้จมูกไม่บาน
จะบานกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
ไหนอะเบาอะ เบาก็ ว่ากูเมื่อยกูว่ากูเข้าหมดเลย